是以前藏族的皇帝。
ตอนแรกคิดว่ามาทัวร์พิพิธภัณฑ์จีน แต่สุดท้ายกลายเป็นทัวร์ Siri พากย์ไทยเฉยเลย
ทางด้านซ้ายมือของคุณคืออุปกรณ์บางอย่างที่เราเคยใช้เมื่อเดินม้า
อ่าโอ้โหดูแปลภาษานี่ Google แปลภาษาแล้วตอนนี้
โอเค
<laughs>
คือที่นี่มันดีนะ เป็นพิพิธภัณฑ์ชนเผ่าหนาซี แต่ว่าผมอ่ะไม่ได้โฟกัสวัฒนธรรมเท่าไหร่ เพราะมัวแต่โฟกัสไกด์คนนี้ที่พูดไทยได้นิดหน่อย แล้วที่เหลือคือฝากชีวิตไว้กับ Siri หมดเลย
นี้เรากำลังเดินผ่านทางเดินเวลา ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของเส้นทางยูนนานทิเบตบนถนนม้าชาโบราณ
ว้าวเหินเพียวเรียงว้าวเออ
นี่คือหน้ากากที่ชาวทิเบตเคยสวมใส่เพื่อบูชายัญ
ว้าวเนี่ยครับเขาบอกว่าเนี่ยเป็นของจริงเลยชาวทิเบตครับบูชายัญโอ้โห
มือชิ้นนี้เป็นของแท้ที่เหลืออยู่ในช่วงกลางราชวงศ์ชิงในประเทศจีน
โอ้โห โอ้โหสวยงามมากเลยครับนี่ดู
藏医就会用来给病人做手术的工具。
นี่คือเครื่องมือที่แพทย์ฝังศพใช้ในการผ่าตัดผู้ป่วยเมื่อกว่า สี่พัน ปีก่อน
เข้าใจไหม
อ๋อเข้าใจอ่าบอกว่านี่เป็นแบบว่าเป็นเอ่อการแพทย์เมื่อสมัยสี่พันปีที่แล้วใช่ไหมโอ้ดีสนิมเต็มเลยเก็บไว้นานนี่นะครับเป็นอ่า
เขามีชีวิตอยู่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี
อ๋อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีเลยเป็นแพทย์ของทิเบตนะ
อืม นี่อ่ะอ่ะโอเค
เฮ้ย
นี่คือเจ้าแม่กวนอิมของจีน
อ๋อเจ้าแม่กวนอิม
ใช่ค่ะ
นี่นะของจีนก็จะแบบว่าดูขลังๆหน่อยนะ
นี่คือบ้าน
อ่านี่คือบ้านเจีย
ใช่ yes 家。
เจีย เจีย
ก่อนกลับเขายื่นอันนี้ให้ผมเป็นตาปั๊มรูปปีหมู แล้วบอกว่าให้ผมโชคดีนะ คือแบบเฮ้ย ประทับใจมากอะใครว่าไปเที่ยวคนเดียวมันเหงา ที่ลี่เจียงไม่เหงานะครับ เพราะคุณจะได้เพื่อนใหม่และได้ Siri เป็นล่ามส่วนตัวฟรีๆอีกต่างหาก